สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ Power ON กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าแปลกใจนะครับที่ฉากเดิม
พบรายการพวอนนะครับผม
เสื้อผ้าเดิมที่เดิม
เดี๋ยว เขาประหยัดงบอย่าคิดมาก เราพูดเรื่องโทรศัพท์กันดีกว่าวันนี้
ใช่วันนี้โทรศัพท์อีกแล้วครับ
มันใช่โทรศัพท์เหรอวันนี้ มันใหญ่มาก
ผมเคยคิดว่า ไอ้โทรศัพท์แนวเนี้ยมันเกิดด้วยเหรอ จอทะลุ4 นิ้ว ปากกาก็มี ไม่ใช่เครื่องนี้เก็บไปก่อน
มันจะตัวนี้ใหญ่เกิน4 นิ้วอะ
จะลีกเทปหน้าให้เขาดูทำไม
เอาเหรอ
เป็นโทรศัพท์จอ4 นิ้วมีปากกาในยุคที่โทรศัพท์แบบเป็น multi-touch ใช้นิ้วแทน stylus อะไรกันแล้ว
อ่า อันนี้ก็ยังใส่สไตลัสมา
1 ปีของรุ่นแรกพิสูจน์แล้วว่า
ประสบความสำเร็จ
มันประสบความสำเร็จ
แต่ประสบความสำเร็จในบางประเทศนะ ไม่ใช่หมายความว่าประสบความสำเร็จทั่วโลก อย่างประเทศไทยถือว่าประสบความสำเร็จ
แต่เป็นก้าวแรกที่เขามั่นใจอะ Samsung Galaxy Note
Samsung Galaxy Note 2 นะครับผม
2 Note 2 นะครับ
ปุ๊บมันก็คือ Galaxy S3 นั่นเองนะครับผมที่เป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าผมตั้งขึ้นสูงขึ้นนะฮะ นะครับ
ต้องฟิวชั่นด้วยป่ะ
อันนี้หน้าจอก็คือเป็น 5.5 นิ้ว
ไม่ต้องเลย 5.5 นิ้วนะ
อย่าง Galaxy S3 คือ
ครับ
4.8 ห่างกันประมาณ 0.5
แต่พอวางด้วยกันแล้วไอ้เจ้าเนี่ย เป็นดูเป็นพ่อกับลูกไปเลยนะ
อันนี้คือหน้าจอมันไม่ได้กว้าง
มันสูง
ถ้าเทียบกับรุ่นเดิม คือมันบีบไปแคบลงด้วยซ้ำแต่มันสูงขึ้น
และมันสูงขึ้น
นะครับผมสัดส่วนจอเลยเปลี่ยนเป็น 16:9 ความละเอียดก็เปลี่ยนเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนแบบไม่ได้ต่างเยอะเป็นอะไรนะ 1280 คูณ 768 ตัว PPI ก็ลดลง แต่ว่า ถือว่ามันไม่ได้ลดลงเยอะ งั้นมันเหมือน S3 ใช่ไหมงั้นเราตัดจบเทป
มันส่ง ไม่ใช่ โอ้โห
<laughs> มันไม่มีอะไรเลย
คุณก็รีบด่วนสรุปไป
มันก็แค่มีปากกาเพิ่มมาก็ตัวจอสูงขึ้น จบไป
นะ ตัวเครื่องนี้ก็เรียกว่าอารมณ์เหมือนโน้ตแรกนะที่แบบ
อ๋อ
ยังเป็นหน้าสีกลางเงินหลังเรียบ
หลังเรียบ อ๋อ คือแต่มันวัสดุมันสไตล์ S3 ไม่ใช่ตัวแรกโอเค
ถ้าสีขาวนี่คืออารมณ์เหมือนรุ่นแรกในแบบเหมือนรุ่นแรกในแบบโค้งมนสวยงามแล้วสีขาว หน้าต่างนี้ สี
เดี๋ยวไทเทเนียมใช่ไหมสีนี้
ที่ใส่ไทเทเนียมนะครับนั่นแปลว่าสีดำไม่มีแล้วนะครับ
สีดำไม่มีแล้วสีไทเทเนียมเป็นไงคุณสังเกต
เนื้อแบบเนื้อหินเนื้อสไตล์หินแบบ Pebble Blue ของ
อ๋อ
S3 อ่ะ
คือมันทรง Design for Human มากขึ้นนะครับ
Human นะครับ
อันนี้เป็น Design for Human มีปากกานะครับ อะไรอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งก็เท่ากับว่า ถ้าเอาสีขาวอะครับมาดูเราจะพบว่าดีไซน์โดยรวมเนี่ยไม่ได้ต่างจาก
ครับ มันเหมือนก้อนหินที่ใหญ่ขึ้น
โน้ตแรก สักเท่าไหร่
อืมอืมนะครับ
คืออารมณ์เหมือนเอาโน้ตแรกมาเกาให้มันสวย แบบ S3 ซะมากกว่า
อ่าครับข้างในเป็น
เนาะ โอเค
Android 4.1.1 Jelly Bean
Jelly Bean แล้ว
เป็น Jelly Bean ตัวแรกของ Samsung ก็ว่าได้นะฮะ
ต้องเท้าความกันนิดนึงโน้ตแรกในไทยขายดีมากเลยด้วยเหตุผลที่ว่าจอใหญ่ คนชอบจอใหญ่ก็ซื้อ
อืม อ่า
คนบางคนบอกว่าเฮ้ยมีปากกานี่นะมันทำนู่นทำนี่ได้เต็มไปหมดเลยเลยซื้อแต่รู้ว่าเหตุผลที่คนไม่ซื้อคืออะไร
อืม คือ
อยากรู้ว่า เหตุผลที่คนไม่ซื้อโน้ตแรกมีเหตุผลหลักคือหลายคนมองว่าไอ้เครื่องอย่างเงี้ยมีปากกาอย่างเงี้ย ฉันวาดรูปไม่เป็นฉันจะซื้อทำไม ซึ่งไอ้รุ่นแรกเนี่ยเราก็ยอมรับว่าปากกามันมีประโยชน์แค่ นั้นจริงๆนะแค่ขีดขีดเขียนเขียนซะมากกว่า
อืม แต่รุ่นนี้
โน้ต2 จึงกลายเป็นคอนเซ็ปต์ที่เขามองว่าจะทำยังไงให้ปากกาใช้ประโยชน์ได้มากกว่าขีดเขียน
อืมแล้วเราเขาใส่อะไรมาฮะ
มาลูกเล่นแรกเลย Air View
Air View Air View อันนี้คือ
นะครับ เป็นเครื่องปรับอากาศมองได้อะไรใช่ไหมครับไม่ใช่
ยังไงฮะ เห็นอากาศ โอ้ยคุณจะเล่นมุกเดียวผมเลยไม่ใช่ มันก็คือเวลาสมมุติคุณหยิบปากกาออกมาเนี่ย
อ่า
เมื่อคุณเปิดแอปอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วคุณเอาปากกาเนี่ยไปจิ้ม แบบว่า
มี 4แอปที่ทำได้ภาพถ่าย
เหนือ อ่า แกลเลอรี่แกลเลอรี่วิดีโอ
วิดีโอ S Planner
S Planner
แล้วก็อีเมล
อีเมลก็คือเวลาเราไปจ่อใกล้ๆเอาปากกาไปจ่อใกล้คือไม่ต้องแตะ
จ่ออย่างนี้นะครับไม่ใช่ไม่ต้องแตะลงไปนะครับหมายถึงแค่จ่อไว้ก็
ไม่ต้องแตะเข้าไป อ่า มันจะเป็น preview ขึ้นมาให้ดูอย่างเช่นอีเมลก็คือมันจะ
เดี๋ยวผมทำให้ดู
preview อีเมลนั้นขึ้นมาให้ดู
ลูกเล่นนี้จะเหมือนกันเลยนะครับคือผมแค่พอยต์ลงไป เห็นไหมนี่ ชี้มัน
อืม
เห็นไหมครับขึ้นแล้วแป๊บนึงนะครับ
อันนี้เป็นภาพ
ขึ้นแล้วว่าพอจ่อที่หัวมันจะขึ้นเลยว่าเนี่ยไอหัวจดหมายเนี่ยคืออะไร
อืม อืม
เนื้อหาคร่าวๆในการ preview เนี่ย เนี่ยครับ
อ่า ชัดไหมฮะ
นะหรือภาพอย่างเงี้ยครับพอจ่อให้เป็น
อ่า
preview ต่างๆเห็นไหมครับมันเป็น
อ่าจะมี preview
preview ภาพ
อ่า
ในอนาคตว่ามันจะเป็นภาพอะไร
คือเหมือนเราดู YouTube บนคอมมันจะมีอย่างนี้
ที่เอาเมาส์ไปชี้อ่ะแล้วมัน
อ่า อ่า
จะขึ้นมา
ก็คือว่าเราก่อนจะไปมันก็จะ preview ให้เราดูก่อนนะครับ ปากกามันทำอะไรได้อีก
มันทำอะไรได้อีกใช่ไหม
อืม
นี่นึกออกแล้ว ชักปากกามาใช้เนี่ยหลายคนจะเป็นอันนี้กับโน้ตแรกมาก
อืม อือฮึ
เนี่ยขึ้นเลย
ฮะคืออะไรขึ้น
ขึ้นเห็นเปล่า
อ๋อ pop up note ขึ้นมา
โน้ต 2มีระบบ กันปากกาหาย
อ๋อนะอันนั้นปากกาหายคนละ
กันปากกาหายนะครับคือสมืมุติเราถอดปากกาใช้เสร็จวาง
อ ม
แล้วเราเดินไปในสภาพตัวเปล่าเครื่องไปเดินไปประมาณ19คือ
อ่า ตัวเครื่องเขย่า
motion ในการเขย่าอย่างเงี้ยตีว่า
อ่า
มันจะเด้ง
สั่นเอง
สั่นพร้อมเครื่อง
แล้วเตือนมีเสียงขึ้นมา
พร้อมหน้าจอเตือนบอกว่า
ว่าปากกามันไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง
ปากกาไม่อยู่ในเครื่องนะครับ
ไม่อยู่ในเครื่อง
ซึ่ง 19 เป็นระยะที่ผมว่าปลอดภัยแบบว่าถ้าลืมไว้โต๊ะอาหารก็ยังกลับมาได้อะไรเงี้ย
คือมันเป็นโหมดป้องกันปากกาหายว่างั้นเถอะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าคนใช้โน้ตแรกน่าจะเสียค่าปากกาไม่ต่ำกว่า
ลืมไว้อะไรอย่างนี้
3 ด้ามขึ้นไป
อืมนะครับ <laughs> ก็โอเค อ่า
อย่างต่อมา
ต่อมาคือเป็นผมมองเป็นโน้ต pop-up ตัวนี้
โน้ต pop-up
เวลาสมมุติเราใส่สมมุติผมใส่ปากกาเข้าไปก่อนมันจะไม่มีอะไรหน้าจอปกติแต่ผมเวลาผม
ดึงปุ๊บ
ดึงปากกามาปุ๊บมันจะมี
ทำงานเลย
ตัว pop-up note ขึ้นมา
คล้ายกับที่เกิดขึ้นในโน้ต 10.1 ดึงปุ๊บลูกเล่นที่เกี่ยวกับปากกาขึ้นเลย
ใช่ อันนั้นมันเป็นโปรแกรมแต่อันนี้มันเด้งเป็นแบบ pop-up note ขึ้นมาให้จดเลย
ในคอนเซปต์เดียวกัน
ซึ่ง pop-up note เนี่ยมันมีจุดดีตรงที่ว่ามันสามารถ
อ๋อใช่
ขยายเลื่อนไปมาได้
และรอบนี้ทำงานร่วมกับ ลูกเล่นอื่นได้แต่ก่อนคือถ้าเกิดขึ้นไอ้เจ้า S Note อันเนี้ย
อ่า
อย่างอื่นที่อยู่ข้างหลังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ก็คือต้องปิดไปก่อน
ต้องปิด
อันนั้นมันเป็น S Memo Lite นั่นก็คือต้องปิดไปก่อนแต่นี้เปลี่ยนเป็น
แต่อันนี้คือทำงานได้ละ
S Note แล้ว คือเราสามารถเลื่อนหน้าจอไปมาได้ไม่ให้ขวางเกะกะเรา
และสามารถเนี่ยครับผมยังสามารถทำงานข้างหลัง
อ๋อคือเราสามารถเล่นบกเล่นข้างหลังไปได้ปกติ
ใช่ยังเล่นโปรแกรมข้างหลังต่อได้
อ๋อหรือว่าเราจะมีทางลัดกดเข้าไปยัง S Note ตัวเต็มๆเลยก็ได้จากไอตัว Pop Up ตัวนี้
ใช่ซึ่งใช้วิธีเดิมที่กดแล้วป๊อกๆที่หน้าจอเหมือนเดิม
อ๋อครับผมโอเคแล้วต่อไปมีอะไรอีก นะ
หลายคนจำได้ใช่ไหมครับว่าเราต้องแคปหน้าจอด้วยกันอย่างนี้
อ่า
ด้วยการใช้ไอ้ฝ่ามือลากอย่างเงี้ย
อืม
หลายคนบอกว่าเฮ้ย อยากแคปแค่เนี้ยอยากแคปแค่ตรงเนี้ย
อ๋อคือไม่อยากแคปทั้งหน้าจอ
ทำได้อยากได้แค่จุดเดียวอะ
อยากแค่แบบว่าสมมติผมอยากไล่แค่ไอ้กรอบสี่เหลี่ยมตัวเนี้ย
นี่กดปากกานะครับแล้วหมุนวาดไปเลย
อ่านะครับหมุนว่า
เรียบร้อยแคปเสร็จแล้วครับเนี่ยครับ
ไหนลองดูดิ
เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็กดแล้วก็
มันไม่ทำวะ
เนี่ยฟึบ
อันนี้เราใส่เครื่องนี้ยังไม่เปิดไว้ป่ะอ๋อเปิดไปแล้วครับอ่ะอันนี้สมมติพอผมกดปากกาแล้วผมหมุนไปที่จุดที่ต้องการมันก็จะได้ภาพที่เรา
เฉพาะจุด
มันหลุดแล้วเฉพาะจุดนั้น
มาแล้ว
อันนี้ผม
ก็คือประโยชน์ตรงนี้คือสมมุติเข้าเว็บ แล้วจะแคปแค่ภาพจุดเนี้ย
อืม
ปุ๊บแล้วก็
คือข้างล่างมันจะมีให้เราเลือกส่งภาพนี้ไปที่ไหนเช่นส่งไปอีเมลเอ้ยส่งผ่านอีเมล
ได้เลย เอาไปทำโน้ตต่อ
ส่งข้อความหรือว่าสร้างโน้ตขึ้นมาใหม่ด้วยเอา Capture Screen หน้าจอ
เอาไปทำต่อได้อะไรอย่างนี้
ไปทำต่อได้นะครับคือมันเป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่า cut off image นะครับ
อันนึงผมนึกออกแล้ว รู้จัก Siri ใช่ไหม
อ่า
รู้จัก S Voice ใช่ไหมแต่เราเปลี่ยนในพวกนั้นอะเป็นวิธีการเขียนแทน
อืม อือฮึแล้วมันยังไงพี่
มันคือ Quick Command ครับ
มันเป็นชื่อ Quick Command คือเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ใช้ร่วมกับปากกา
ใช่
S Pen ตัวนี้นะครับ
ใช่หลักการทำงานเหมือนที่เราใช้เสียงสั่งนั่นแหละแต่เปลี่ยนจากเสียงเป็นเขียน
อ๋อไอ้ไงพี่ มันก็คือเว็ลาสมมติ
ก คือหน้าจอหลักนะครับ
มันจะมีคำสั่งใช่ไหมแบบว่าสมมติผมเขียนอะไรเอ่ยแล้วก็ weather
เนี่ยแค่ลากขึ้น
มันก็คือมันการ search Google ว่าสภาพอากาศตอนเนี้ยที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ย
สั่งโทรศัพท์สั่งเปิดแอปสั่งต่างๆนานาได้
คือมันเป็น command ลัดก็คือสมมติคุณเขียนอะไรสักอย่างคือมันเหมือนโทรศัพท์สมัยก่อนที่มี feature ว่าเวลาคุณลากอะไรสักอย่างอ่ะมันก็จะไปอย่าง แต่ว่าอันเนี้ยเราใช้ปากกาลากคือมันจะแม่นยำขึ้น
ใช่
นะครับ
และคำสั่งอื่นๆในการเปิดแอปเราผู้ใช้สามารถสร้างมันขึ้นมาเก็บไว้ใช้เองได้
เช่นสมมติว่าผมอยากตั้งว่า call คนนี้ผมก็ตั้งว่า call contact นี้ผมก็เขียนว่าสมมติผมเขียนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็
Call ซิป ซิปบอย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็ซิปบอยมันจะเด้งไปโทรหาซิปบอยทันที
ก็โทรหาผม โทรหาผมไปเลยอะไรอย่างนี้
ก็คือมันเป็น command ที่เราตั้งเองได้
แต่ต้องตั้งแต่ใน contact ก็ต้องมีชื่อนั้น
ใช่ครับ
โอเค ในโน้ตรุ่นแรกอ่ะหลายคนไม่ซื้อเพราะบอกว่าเขาวาดรูปไม่เป็น
อือฮึ
แต่โน้ต2เนี่ยมีลูกเล่นที่ชื่อว่า Idea Sketch คือ รูปภาพที่วาดเนี่ย เขียนไปเลยว่าอยากได้รูปอะไรมันวาดสำเร็จรูปมาให้
ฮะอ๋ออันนี้ผมลองแล้วอ่ะอันนี้มันจะเป็นเปิดเข้ามาจะเป็นอย่างนี้ก็คือเป็น
สมมติผมอยากได้รถ
ฟังก์ชัน Idea Sketch ผมอยากให้รถผมเขียน car
car ครับ C A R
อย่างนี้ นะครับ มันก็จะยังไงมองไม่เห็นมันก็จะเป็นรูป template
นี่เป็น template รูปสำเร็จรูป
ที่เป็นรถเนี่ยรูปรถอ่ะผมเลือกสักอันหนึ่งอ่ะผมเลือกสักอันนี้
เพื่อ
มันก็จะเป็นรูปรถขึ้นมาคุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยคือว่าเราไม่จำเป็นต้องวาดเองอ่ะคือมันแบบเป็นรูปสำเร็จรูปมาให้
หรืออยากฝึกวาดด้วยการเอาไอ้นี่เป็นแบบทีหลังก็ได้
อันนี้เป็นแบบก็ได้
และไอ้เจ้า Idea Sketch นี่นะครับถ้าศิลปินเลยดีกว่าศิลปินที่เก่งๆก็ วาดไอ้รูปหรืออะไรสักอย่างอะที่เป็นแนวเราอะเก็บไว้ได้เลยแล้วรูปเนี้ยเอามาใช้ได้เลยเพียงแค่เขียนคำสั่ง
อืม
command ของเรา
อือฮึ
แล้วดึงในรูปที่เราเคยวาดเนี่ยกลับมาใช้
อือฮึ
อันนี้ประยุกต์ได้อีกอย่างคือสมมุติเขียนลายเซ็นเอกสาร
อ่าฮะ
ขี้เกียจเซ็นอะเยอะมากก็เซ็นเก็บไว้แล้วพอในครั้งต่อไปเนี่ยเกิดเปิด Idea Sketch แล้วก็เขียนเรียกลายเซ็นมา
อ๋อคือเราสามารถ
เลย
Idea Sketch คือเราสามารถใส่ของเราไปเองได้ถูกไหม
ใส่ของเราเพิ่มได้
คือเป็นลายเซ็นของเราเองพอเซ็นลายเซ็นปุ๊บเก็บ save ไว้
ใช่
พอเราวาดรูปเสร็จเราสามารถเอาลายเซ็นของเราเองที่เก็บเซ็นเก็บเซ็นใหม่อ่ะเออก็เอามาใช่ไหมมาใส่
นั่นแหละ ใช่
อ๋อ
ก็จะเกิดขึ้นได้เลย
โอเคนะ
ครับผม
มันก็ง่ายๆผ่านไป Idea Sketch นะครับผมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นของเรื่องของไอ้
ต่อไปเป็น
one hand operation ป่ะ
One Hand Operation
อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวปากกาเท่าไหร่ละอ่ะ
ไม่เกี่ยวเก็บ
เก็บเอาเนี่ย
เนื่องจากเครื่องโน้ตเนี่ยมันมีขนาดใหญ่เกินมือในการใช้มือเดียวแน่นอน
คือรู้สึกว่ามันใหญ่
เกินมือ
มัน bigger มากฮะ
แล้วลองคิดถึงการใช้โทรศัพท์จอสัมผัสเครื่องใหญ่ขนาดโหรถไฟฟ้าโหรถเมล์จ่ายกับข้าวขับรถหรืออะไรก็ตามที่มีมือแค่มือเดียว
อือฮึ
พิมพ์ได้ไหม
คีย์บอร์ดปกติจะเป็นแบบนี้
พิมพ์ได้ปะ ถ้าเหลือมือเดียวอ่ะ
ก็มันลำบากมันก็ได้แต่มันไม่ลำบาก
มันก็ลำบากอ่ะ
นะครับ
One Hand Operation คือการปรับให้คีย์บอร์ดทั้งหมดเยื้องไปด้านของมือที่เราจับซ้ายหรือขวาก็ได้เพื่อให้พิมพ์ได้ถนัดขึ้น
อืม อย่างนี้ นี่ อย่างนี้คือเอียงไปอีกด้านหนึ่ง
เอียงมาแล้ว
ก็คือจะเอียงไปด้านที่มือที่เราถนัด
ใช่เลือกได้ทางซ้ายและขวาครับ
เช่นถ้าเราถือมือซ้ายเราก็ให้มันเอียง
ให้มันไปทางซ้าย
ให้มันเอียงไปทางซ้ายให้มันพิมพ์ได้ถนัด
อยู่ขวาก็ไปขวา
โอเค
นะครับ นี่ photo
Best Photo นะครับ ก็คืออันนี้ก็เปิดเข้ามา Best Photo คือยังไงคือเราสามารถที่จะ ถ่ายภาพมันจะถ่ายภาพต่อเนื่อง
ภาพหมู
งู
ภาพหมู่
ก็คือมันจะถ่ายภาพต่อเนื่องติดต่อกัน 5 ช็อตก็คือ5ช็อตปุ๊บเรา
5 ภาพ
แล้วมันจะเก็บ5ช็อตนี้เราสามารถเลือกหน้าต่างๆได้เช่น
ตัดปัญหาเวลาถ่ายภาพหมู่เคยไหมครับเพื่อนบอกว่าฉันหลับตาฉันยังไม่ยิ้มฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้
คือไม่พร้อมกัน
ไม่พร้อมกัน จับเรียงหัวเลยเอาดีที่สุดของแต่ละหัววางได้หนึ่งรูป
คือมันจะจับหน้าคน
เลือกเลย ใช่
จับตัวคนเลยทั้งตัว
จับทั้งตัว
แล้วพอถ่ายรูปเสร็จเนี่ยเราสามารถกลับมาเลือกภาพย้อนหลังได้เช่นกลับมาเลือกเฉพาะคนนี้ยิ้ม
ให้ไอ้นี่ยิ้ม
แต่
คนนี้หลับตาเอาตอนมันลืมตากลับมา
ไอคนนี้หลับตา ก็ตอนลืมตากลับมา คือว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบว่าคือภาพมันจะได้แบบว่าเหมือนกันมากขึ้น
สวยกันทั้งภาพ
สวยขึ้น
ไม่ต้องมาบ่นกันแล้ว
คือไม่ใช่แบบว่าไอคนนี้แบบโอ้โหหลับตาอยู่คนนี้ยิ้มอยู่มันก็คนละเรื่อง
กำลังเกาอะไรอย่างนี้เอาออกไป
นะครับผมนอกนั้นฟีเจอร์เรื่องกล้องก็คือเรื่อง best shot อะไรยังมีเหมือนเดิม
นี่
burst shot มีเหมือนเดิม
อะไรที่นึกออกใน S3 ยังมีเหมือนเดิมครับ
เมื่อมีครบครับ
มีอีกป่ะมีเยอะมากเลย
มีอีกไหมเหรอ ผมนึกออกหนึ่งก็คือ quick glance ไอ้ quick glance อ่ะคือไอ้นี่
อ๋อ นี่ครับ ปกติเวลาเราจะดูเครื่องว่ามีสายเข้าไม่มีเหลือแบตเท่าไหร่อะไรเราต้องกดเปิดมาหนึ่งครั้งแต่นี้ไม่ครับ
ครับ
นี่ครับเราก็แค่เอามือวาง
โผล่ไหม
โอ้สิ
โผล่ไหมคือต้องบอกว่าเฟิร์มแวร์ตอนนี้มันยังเป็น beta อยู่ ก็คือว่ามันยังไม่ 100% ในการมา
วิธีการทำงานคือไอ้เจ้า proximity sensor ข้างบนเนี่ย ให้เราเอาฝ่ามือครับวางลงไปข้างบนสักครู่หนึ่ง
มันจะโชว์ information หน้าจอ
มันจะโชว์ information ของหน้าจอให้
มันจะเรืองแสงขึ้นมาเองอ่ะ
ขึ้นมาเลย
คือเราไม่ต้องไปแตะต้องเครื่องอ่ะ
แล้วดูได้ทันที
ดูทันทีว่ามีอีเมลเข้าหรือเปล่ามีสายเข้าหรือเปล่า
สายเข้าไหมเวลากี่โมงอะไรอย่างนี้โดยไม่ต้องเปิด
คือมันเป็นแบบว่าคล้ายๆอารมณ์แบบใช้พลังจิตดูอ่ะ
แล้วทำงานเฉพาะกับมือด้วยนะครับใส่กระเป๋าก็ไม่ขึ้น
<laughs> ประมาณนั้น นะครับผม อ๋อ
มีอีกไหม โอ้เยอะมากเลย
โอเคผมว่าพอแล้วมันเยอะไปแล้ว โอเคเราพูดถึง
นะ
โดยรวมอื่นๆดีกว่าเรื่องกล้องนะอย่างที่บอก8 ล้านพิกเซลใช่ไหม8 ล้านพิกเซล
อ๋อลืมไปอีกเรื่องหนึ่ง
คือ
ปากกาตัวนี้นะครับมีขนาดยาวขึ้นนิดนึง
ใหญ่ขึ้นด้วย
อ๋องั้นผมแถมลูกเล่นปากกาหนึ่งแล้วกันที่ผมว่าไม่พูดไม่ได้เลย นั่นคือปากกาเนี่ยสามารถเปลี่ยนหัวได้ ด้วยการกดเรานึกถึงโน้ตแรกนะครับหลายคนใช้โน้ตแรกเขียนหรือวาดแล้วแน่นอนว่าการวาดเนี่ยมันไม่ได้ใช้ปากกาแค่หัวเดียวสีเดียวตลอดการวาดถ้าคุณไม่ได้วาดรูปขาวดำเซนนะ
อ๋อ อืม อืม
ไอ้เจ้าเนี่ยคือเราบันทึกหัวปากกาแล้วพอวาดด้วยปากกาหนึ่งสีหนึ่งความหนาหนึ่งอ่ะอยากเปลี่ยนกดกึกหนึ่งแล้วก็วาดต่อ
ปุ่ม ปุ่มมันเนี่ย คือปกติแล้วเวลาถ้าเราไม่ตั้งอะไรเลยเนี่ยเวลาเขียนเป็นดินสอปุ๊บแล้วกดปุ่ม
กดอีกทีหนึ่งจะเป็นยางลบ
เป็นยางลบก็คือว่าเราปกติเราใช้โน้ตตัวแรกเนี่ยเวลาเราวาดภาพใช่ไหมเราจะลบเราต้องไปกดจิ้มยางลบต้องไปแตะปากกาใหม่
ไปแตะ ลบ ไปแตะปากกาไปนั่งตั้งหัวใหม่วุ่นวาย
อันนี้มันวุ่นวาย โน้ตสองก็เลยจัดตัดปัญหา
ตั้งไปเลยแล้วเราก็กดได้เลย
ก็คือแบบว่า เราสามารถเขียนเขียนอยู่อยากลบกดที่ปุ่มที่ S Pen หนึ่งครั้งเปลี่ยนเป็นยางลบทันทีแล้วก็ลบได้เลย
ใช่ ซึ่งสะดวกมากแน่นอนว่าคนเป็น
คือมันง่าย อ่า
artist ก็จะมือติดไฟเลยแหละตุ๊ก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 เร็ว
เออ เออก็จะมากขึ้นเป็นอะไรมากขึ้นแล้วมีอะไรนะดูดสีไหม
อ๋อดูสีได้ดูสีนี่คือ สมมุติ ผมอยากได้สีจากรูป
อืม
สีเนี้ยมาใช้ในการเขียน
อ๋อคือ
แค่เอาภาพเนี่ยไปไว้ใน S Note
อืม
แล้วไปกด ไปเปิดลูกเล่นอ่ะ
ลูกเล่นดูดสีเหมือน Photoshop หน่วยก็คือดูดสีขึ้นมา
ใช่แล้วเอาปากกาจ่อ แล้วมันก็อ๋อสีนี้เหรอผสมมาให้เรียบร้อยไปใช้ได้เลย
อ่า อืมคือเราสามารถดูดสีนะมาเขียนเป็นปากกาสีนั้นได้เลย
โอเค
อ๋อ
เยอะมาก ตากล้องไล่ละ
เยอะสุดๆนะครับโอเคแล้ว Galaxy Note 2
ราคา 22,900 บาท ทั้งสองสีนะครับทั้งไทเทเนียมเกรย์และขาว
ครับ ครับ
3G ครบทุกคลื่นไม่แยกอีกแล้ว
ขายเมื่อไหร่
ขายในงาน Mobile Expo วันที่ 4-7 ตุลาคมนี้
แล้วก็เป็นต้นไป
และเป็นต้นไปเลยนะครับ
อ่านะครับ
และ เหมาะกับใคร
ก็คนที่ชอบหน้าจอใหญ่ๆแหละมันเหมือนเดิมอะคือ
คือ
คนที่ชอบโน้ตตัวแรกผมว่าโน้ตตัวสองก็ถือว่า สร้างความประทับใจได้อะนะ
งั้น คนซื้อโน้ตตัวแรกหรือโน้ตตัว2ดี
ผมคิดว่าราคามันไม่ต่างกันเท่าไหร่เพราะโน้ตตัวแรกเขายืนยันว่ายังไม่ลดราคา
ไม่ลดยัง 20,000 เหมือนเดิมอยู่ที่ช่วง
ยัง 20,000
19,000 ถึง
แต่ว่า
20,000 เหมือนเดิม
ผมเลือกตัวนี้ไงคือมันเลือกใหม่ใหม่เลยแล้วฟีเจอร์ต่างๆที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยโน้ตตัวแรกยังทำไม่ได้
ใช่ ทำไม่ได้และ
อ่า
ต่อให้อัพ Jelly Bean เหมือนกันก็ไม่แน่ว่าจะได้หรือเปล่า
ตอนนี้ก็ยังต้องดูอนาคตอีกทีแต่ถามว่าห่างกันประมาณ3,000เนี่ยเลือกตัวนี้ตัวใหม่เลยไหมผมเลือกตัวใหม่
ใช่ ผมก็เลือกตัวใหม่เพราะลูกเล่นที่ให้มาบอกตรงนะครับผมสบประมาทโน้ตแรกไว้พอสบประมาทโน้ต2ไว้พอสมควรว่าซื้อทำไม
แล้วฟีเจอร์ต่างๆเหมือนกัน อืม อืมแล้วอีกอย่างคือผมชอบคือมันมีฟีเจอร์ของ
พอได้เล่น
F3 มาด้วย
ใช่แล้วพอได้เล่นน่ะแล้วคือผมขอบอกเลยว่าใครเพิ่งซื้อโน้ตแรกไปไม่ถึง2
อ่า
เดือนเนี้ยเจอเนี่ยแล้วจะเสียดาย
อืม
มันน่าใช้กว่าจริงๆ
โอเคครับ ก็
แล้วคนมีโน้ตสองอยู่แล้วล่ะโน้ตหนึ่งอยู่แล้วล่ะครับควรซื้อไหมครับ
ถ้าแต่อ๋อตากล้องถามโน้ต1อยู่แล้วซื้อดีไหม
ผมว่าไม่
ไม่จำเป็น
จำเป็นต้องเปลี่ยนคือถ้าคุณไม่แบบว่าใช้ฟีเจอร์ที่แบบว่าเกี่ยวกับปากกามาก
มากๆ
คือคุณแค่อยากแค่หน้าจอใหญ่อย่างเดียวผมว่าไอ้โน้ตตัวแรกก็ถือว่าตอบโจทย์ได้โอเคแล้วคือไม่จำเป็นต้องถึงว่าแบบเปลี่ยนอ่ะ
โน้ตแรกก็เป็นทางออกที่ดีนะ
แต่ถามว่าใครอยากเปลี่ยนได้มันก็ได้ผมว่าไม่มีปัญหาอะไรอยากจะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ
ก็ได้ แต่ถ้าใครยังไม่ซื้อโน้ต 2ไปเลยดีกว่า
เออ โอเคผมมองว่าอย่างนั้นโอเคเคลียร์
จบเคลียร์ ไปดีกว่า
จบละ
ครับผมก็สำหรั
ผมเบื่อแล้วผมเหนื่อยเนี่ย
บ Power On เทปนี้ก็
เออ
พอแต่เพียงเท่านี้
ครับผม
พบกันใหม่กับ จะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเรามาว่ากันเนอะไปดีกว่า
อืมนะครับผมไม่ค่อยบ้ายเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ